พี่ผม่โคตรดีใจเลยว่ะเซิร์ฟอันดับหนึ่งของเรากลับมาเปิดแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุยังไม่ได้บอกมึงเลยนะว่าเนี่ยคือที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยคือที่สุดจําเอาไว้คำเนี่ย พูดมาแล้วอ่ะเก้าปีสั้นว่าโอเซเบอร์เปิดใหมนะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชิยเย่ใช่ก็บ,บาดที่นั่นสองลงทางให้แต่ละตัวน,นั้นเพิ่งขาดแค่เป็นเซเบอร์ใหม่มากราบก่อนดูความที่จะทำให้วงแก้มันสะเทือนและสิโฟนจะบูมให้บนงานเป็นพูดอ้าวู๋แม่กันภาษาสุ่ยไม่ไม่อดเดินเปิกุลละสองพันยี่สิบสี่ก่อนดูเก่าประกาศได้เวลาติดตีความเขย่าประสาทสัมผัสทั้งห้าที่แสงมันจ้าพอเวลาขับเคลื่อนมีแต่ก้าวต่อไปข้างหน้านำเอาปัญหามาวิเคราะห์แยกแยะขอบคุณทุกคำถาม ดูก็ความจีแน่และก็ความที่แท้ที่มาแทงกับกันมันคือแรงบักดังให้เราแซงกับลำไม่มีคำว่าเราทำไม่ได้ก่อนดูกลับมาที่เราจยไม่ง่ายศรัทธาตอพันธสัญญาเจตนาที่ตั้งไว้เราวันใจและไหนปีนี้พวกเรากลังใครก้าวปีคือสิ่งที่พิสูจน์ทำด้วยหัวใจไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือแลกนานล็อกแบบที่เราลังสันใครจะแงะจะกอบแค่บอกว่าช่างมัน และกูกลับมาในแบบแอนิเมชัฟ้าให้พวกผู้คนจับตาอย่าหาว่ากูโ mm hmm. หดร้ายเก็บความคิดมึงที่มันสกับกไว้ถ้าวันไหนกูเอาคืนทุกอย่างมึงต้องชดใช้เปลี่ยนตัวเองใหม่ให้คนได้เชิดชูกลับมายิ่งใหญ่ให้คนได้มองดูสิ่งที่ผ่านมาในอดีตหรือมันซัเริ่มกันใหม่กับเซเวอร์ชิก่อนดูว่าเซเวอโร,ร์เปิดใหน,นะว่าก่อนดูพวกกูไม่เ yeah ชยกย์ใชก็บาดีนั่นสองลงทางให้แต่เลยตัวน,นั้นเพิ่งคดกันไปชิ่งเซเวอร์ใหม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแกมมันสะเทือนมันซีโฟนจะบ ทปัที่อบด้วยยาพิษเข้าใจว่าเดินอาจจะหลงทางทิศไม่ได้เก่งกาจแค่อยากให้ลองฟังนิดมุมแหลมยังอับเลี่ยมแค่ปรับเปลี่ยนความคิดขัสนคติับตีปังไม่ใช่พอแพ้งอแงไปสิบชาติต่อให้เก่งกาจก็ล้วนใครผิดพลาดไม่ได้ผิดคาดหลอกแต่ถ้าอยากชนะต้องมีฝีมือไม่ใช่จะเก่งแต่ภาพและติดอ้างไม่ต้องยืนตัวเก่งแค่เอาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเองเข้าใจแล้วว่าเก่งที่ได้ชอบแอคทำเสียนแต่พอไม่ได้ดันงใจก็หาว่าเขาลำเอียและไอ้พวกคนอื่นที่ชอบมา d i s เครดิด ก่งไม่ใช่ไงสมองมึงคิดเองเดิไม่ใช่ดีแต่น้ำลายได้เอามาพ่นผมทำมึงอยากจะก่อสงครามแต่เลโทก็ตั้งใจและตอบกลับได้ผลงานแค่ไปดิสใครก่อนมึงเก่งดาแต่ความคิดแค่บรรลพิษใจไฟให้พอสนิชไปก่อก็อนจะสปิดลาใบมึงไป่อยมาต่ความซาำสกับดิยามใจถอยมาแค่บางเจมว่าจาเกมว่าที่ฝีมือไม่ใช่มาพามบาบาพัฒนาตัวเองบ้านถ้าอยากจะสร้างรางวันอยากจะเก่งไม่ต้องไม่ดีคอบแม้ดีกว่าพอตอนแพ้แล้วอาแต่อ้างนานาเตรียมฝึกฝีมือมาให้พร้อมก่อนทำศึกมึงต้องซ้อมก่อนจะลงประชันอยากที่จะคิดเอาแต่ดิสเพราะกูแรก สู้ด้วยทุกอย่างที่กูมีทุกริมิตเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ได้คงกับพันลุยจนมีพัฒนาการเอาชน,นะเหมือนลูกคาดพันลาชาที่อยู่บนกระดานว่า <Yeah. S 2> โอ,โอเวอร์เปิดได้นำว่าก่อนดูพวกกูไม่เชิงเย่ใครก็บาดิ่นั่นสองลงทางให้แต่เล่ตอนนั้นเาิาดนไปเชือโเวร์ม่มากรบก่อนดูพร้อมที่จะทำมันวนแกมันสะเทือนมันโฟนจะบูมให้บนงี้มันพูดอ่ะกม่เดภาสิม้ไง่าอยู่ที่คนดูเซอร์เวร์ไม่พูดย่อยสัมมันมองดูเพิ่นเจอชื่อในสิ่งที่พวกกูทำ แล้วสุดท้ายมึงรลอดดูมันเยอะเ oh. พิ่มผลงานมึงยังไม่มีก็เอาแต่ด่าให้มึงดูดีเนี่ยและคุณภาพที่เราจะปากให้กูดูทีต็ดสม,มิ่งกูแพ้ทำพวกมึงแสบยิ่งกว่าดูวีแตกไปเป็นกิ่งด้วยทุกสิ่ง <Yeah. S 1> กูมีมแฮตจะชนะและพัฒนาตัวเองแฟร์เกมนั่นแหละคือสิ่งที่พวกกระจอกกลัวเกรง ข้อใหม่ก็ที่จะสายเพราะมึงมัวเลรงจากกับพวกเลี่ยมกูส่งตัวให้ไปทัวร์แมนอยู่ในกอดเกมไม่ใช่เอาเกมเข้ามากดมึงคนจะวัดที่ฝีมือขนาดที่เกมยังไม่จบใช้คุณภาพและกับเวลามาพิสูจน์มันขึ้นอยู่กับแ t t i t u d สปิริต t ยาเจะเล่มกันทั้งหมดเดือดกันในฟิลตอนที่กิลววอรดิดเพราะมึงปลิวพวกกูชิลพอไม่ต้องแคว่บลิงหรือว่ากิลทองพวกกูของจริงมึงสติลบอมบอกว่ารันวงการแต่ยังใช้โปรกูเลยกดไลค์แต่ว่าใช้โทรรันวงการอยู่ที่ RO แต่เวลาที่พวกกูสู้มันยิ่งกว่าบาร์โฟ มึงหวังแต่ผมประโยชน์กันเลยต้องดิสเครดิตตอบกลับได้ผลงานไปบนถนนแล้วหนทางที่สู้ไม่ได้มึงกลับไปนีดหรือว่ามึงคลิกเกมผิดทอดที่ว่าเด็กน้อยกูดอนแค่ห่าวใบจองไม่ได้มองว่าร้อนแรงเพราะกูขับขึ้นใน,นก้นกาที่ร้อมแซงเกมนี้มึงกลับไปซ้อมกันที่จะดอกูช้อนแกงไอ้สั์เฮ้พี่ผมโคตรดีใจเลยว่ะเซิร์ฟอันดับหนึ่งของเรากลับมาเปิดแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้บอกมึงเลยนะว่าเนี่ยคือที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยคือที่สุด จำเอาไว้คำเนี้ย พูดมาแล้วอ่ะเก้าปีสั้นว่าโอเซเบอร์เปิดไหมนะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชยใช่กระบาดทีนั่นสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นเพิ่งขาดกันไปสักเบอร์ใหม่มากับก่อนดูความที่จะทำเป็นวงแกมมันสะเทือนมันสิโฟนจะบูมให้ผลงานเนพูดอ้าวคุณแม่เกิดภาษาซีไม่ไม่โอเคเปิดสักกันหลาสองพันยี่สิบสี่ก่อนดูเก่าประกาศได้เวลาติดต,ตีพร้อมเขย่าประสาทสัมผัสท,ท,ท,ทั้งห้าที่แสงมันจ้าพอเวลากับเคลื่อนมีแต่ก้าวต่อไปข้างหน้านำเอาปัญหามาวิเคราะห์แยกแยะขอบคุณทุกคำถาม ทุก็ความชี้แน่และก็ความที่แท้ที่มาแทงกับกันมันคือแรงบักดันให้เราแซงกับลำไม่มีคำว่าเราทำไม่ได้ก่อนดูกลับมาที่เราจยามง่ายศรัทธาอบอพันเธอสัญญาเจตนาที่ตั้งไว้ระวังใจและในปีนี้พวกเรากำลังใคร๙ปีคือสิ่งที่พิสูจน์ทำด้วยหัวใจไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือแลกนานล็อกแบบที่เราลังสันใครจะแงะจะกอบแค่บอกว่าช่างมัน และกูกลับมาในแบบเอพิโซดไฟ้าให้พวกผู้คนจับตาอย่าหาว่ากูโหดร้ายเก็บความคิดมึงที่มันสกกรปกไว้ถ้าวันไหนกูเอาคืนทุกอย่างมึงต้องชดใช้เปลี่ยนตัวเองใหม่ให้คนได้เชิดชูกลับมายิ่งใหญ่ให้คนได้มองดูสิ่งที่ผ่านมาในอดีตหรือมันซัเริ่มกันใหม่กับเซเวอร์ชิก่อนดูพเซเวอร์เปิดใหนัว่าก่อนดูพวกกูไม่เชยใช้คบว่าดี่นั่สองลงทางให้แต่เลยตัวนั้นเพิ่งคัดแกเป็นสิ่งเซรเวอร์ใหม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแกมป์มันสะเมือนม หยุดพ่นลมปากที่อาบด้วยยาพิษเข้าใจว่าเดินอาจจะหลงทางทิศไม่ได้เก่งกาจแค่อยากให้ลองฟังนิดมุมแหลมยังอับเลี่ยมแค่ปรับเปลี่ยนความคิดศัสนาคตีบ้างไม่ใช่พอแพ้งอแงไปสิบชาติต่อให้เก่งกาจก็ล้วนใครผิดพลาดไม่ได้ผิดคาดหรอกแต่ถ้าอยากชนะต้องมีฝีมือไม่ใช่จะเก่งแต่ภาพและติดอ้างไม่ต้องยืนตัวเก่งแค่เอาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเองเข้าใจแล้วว่าเก่งที่ได้ชอบแอคคำเสียนแต่พอไม่ได้ดังใจก็หาว่าเขาลำเอยงและไอ้พวกคนอื่นที่ชอบมา d i s เครดิต เก่งไม่ใช่ไง่สมองมึงคิดเองเด็กไม่ใช่ดีแต่น้ำลายได้เอามาพ่นผมทำมึงอยากจะก่อสงครามแต่เลโทกูตั้งใจและตอบกลับได้ผลงานใครไปดิสใครก่อนมึงเก่งดย่าแต่ความคิดแค่บันลพิษใจไาให้พอสนิชไปกอดกันจะสะิดไล่ใบมึงปล่อยมาแต่ความสาำกับนิยามใจถอยมาแค่งเจียมวาจาเกมว่าที่ฝีมือไม่ใช่มาพามบาบาพัฒนาตัวเองบ้างถ้าอยากจะสร้างรางวันอยากจะเก่งไม่ต้องไม่ดีคอแม้ดีกว่าพอตอนแพ้แล้วอาแต่อ้างนานาเตรียมฝึกฝีมือมาให้พร้อมก่อนทำศึกมึงต้องซ้อมก่อนจะลงประชันอยากที่จะคิดเอาแต่ดิสเีราตกูนัน สู้ด้วยทุกอย่างที่กูมีทุกลิมิตเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ได้คงกับพันลุยจนมีพัฒนาการเอาชนะเหมือนลูกคาดพันล่าชาที่อยู่บนกระดานว่าโอซาวเวอร์เปิดได้นับว่าก่อนดูพวกกูไม่เชยใครกับ้าที่นั่นสองลงทางให้แต่ละโดนนั้นเพิ่งาดแค่ไป่ิช่โอซาวเวอร์ไม่มากราบก่อนดูพร้อมที่จะทำให้วนแกมันสะเทือนมันซิโฟมันจะบูมให้บนเงี้มันพูดอ่ะผมไม่เกิดภาษาสีแม่ได้ผมร่างเกี่ยกับนดู ว่าไม่พูดย่ายสัตว์มันมองดูเพื่อเจอเชื่อในสิ่งที่พวกกูทำมาใช้ผลง,งานทำวาจาแล้วสุดท้ายมึงรอดูมันเยอะเพิ่มผลงานมึงยังไม่มีก็อันดา่าให้มึงดูดีเนี่ยและคุณภาพที่นอกจากปากให้กูดูทีตัดสมิ่กูแพ้ทำพวกมึงแสบยิ่งกว่ายูวีแตกไปเป็เก่งด้วยทุกสิ่ง <Yeah. S 1> ที่กูมีแพ้จะชนะและพัฒนาตัวเอง และคือสิ่งที่พวกกระจอกกลัวเกรงฮิตเป้าหมายก่อนที่จะสายเพราะมึงมัวเลง่งจากับพวกเลี่ยมกูส่งตัวให้เป็นทัวรมนอยู่ในกฎเกมไม่ใช่เอาเกนเข้ามาึดมึงควรจะวัดที่ฝีมือขนาดที่เกมยังไม่จบใช้คุณภาพและกับเวลามาพิสูจน์มึงขึ้นอยู่กัแบแอต i t u d e spirit อย่ากาจ,จะเลมกันทั้งหมดเดือดกันในฟิลตอนที่กิลว,ว่าเด็ดเพราะมึงปลิวพวกกูชิลพอไม่ต้องแข็งบลิง ดีใ,ใจเลยว่ะเซิร์ฟอันดับหนึ่งของเรากลับมาเปิดแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้บอกมึงเลยนะว่าเนี่ยคือที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยคือที่สุดจําเอาไว้คำเนี้ย พูดมาแล้วอ่ะเก้าปีสัตว์โอเวอรเบอร์เปิดไม่นานว่าก่อนดูพวกกูไม่เชเยใช่ก็บาดดิ่งน้ำสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นเพิ่งขาดกันไปสักเบอร์ไม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแก้มันสะเทือนมันสิโฟนจะบูมให้บนไงเป็นพูดอ้าวคุณแม่เกิดภาษาซีไม่ไม่โอเปิลสกกันหลาสองพันยี่สิบสี่ก่อนดูเก่าประกาศได้เวลาติดปีพร้อมเขย่าประสาทสัมผัสทั้งห้าที่แสงมันจ้าพอเวลากับเคลื่อนมีแต่ก้าวต่อไปข้างหน้านำเอาปัญหามาวิเคราะห์แยกแยะขอบคุณทุกคำถาม ทุก็ความชี้แน่และก็ความที่แท้ที่มาแทงกับกันมันคือแรงบักดันให้เราแซงกับลำไม่มีคำว่าเราทำไม่ได้ก่อนดูกลับมาที่เรายังไม่ง่ายสัมผัตบอกพันธสัญญาเจตนาที่ตั้งไว้เรามั่นใจและไหนปีนี้พวกเรากำลังใครเก้าวปีคือสิ่งที่พิสูจน์ทำด้วยหัวใจไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือลักนานล็อกแบบที่เราลังสันใครจะแงจะงจะกอบแค่บอกว่าช่างมัน และกูกลับมาในแบบเอพิโซดไฟ้าให้พวกูคนจับตาอย่าหาว่ากูโหดรายเก็บความคิดมึงที่มันสกกับปกไว้ถ้าวันไหนกูเอาคืนทุกอย่างมึงต้องชดใช้เปลี่ยนตัวเองใหม่ให้คนได้เชิดชูกลับมายิ่งใหญ่ให้คนได้มองดูสิ่งที่ผ่านมาในอดีตหืมมันซัดเริ่มกันใหม่กับเซเวอร์ชิก่อนดูโ h เ t was ever part of me now w h ก t got to กใช,ยยชก็บาดี่นั่นสองลงทางให้แต่ล ักเ,เบอร์ใหม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแก้มมันสะเทือนมถถันสีฟูผมจะบูมให้บ,บ,บนไงเปนพูดอ๋บบมดอมมากันกาซาสายไม่มอย,ย,ยูยยอ่ใ<า>ก,ก่กอนดูปั่นที่อาบด้วยยาพิษเข้าใจว่าเดินอาจจะหลงทางทิศไม่ได้เก่งกาจแค่อยากให้ลองฟังนิดมุมแหลมยังอับเหลี่ยมแค่ปเปลี่ยนความคิดพัาศึคขติบ้างไม่ใช่พอแพงอแงไปสิบชาติต่อให้เก่งกาจก็ล้วนใครผิดพลาดไม่ได้ผิดคาดหลอกแต่ถ้าอยากชนะต้องมีฝีมือไม่ใช่จะเก่งแต่ภาพและติดอ้างไม่ต้องยืนตัวเก่งแค่เอาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเองเข้าใจแล้วว่าเก่งที่ได้ ทำเสียนแต่พอไม่ได้ดันใจก็หาว,ว่าเขาลำเอยงและไอพวกคนอื่นที่ชอบมาดิสเครดิต ก่งไม่ใช่ไง่สมองมึงคิดเองดิไม่ใช่ดีแต่น้ำลายได้เอามาพ่นผมทำมึงอยากจะก่อสงครามแต่เลโทกูตั้งใจและตอบกลับได้ผลงานแค่ไปดิสใครก่อนมึงเก่งดาแต่ความคิดแค่บรลพิษใจ้ฟให้พอสนิชไปก่อก็จะสปิดลใบมึงปล่อยมาแต่ความซาสกับนิยามใจถอยมาแค่บางเจมว่าจาเกมว่าที่ฝีมือไม่ใช่มาพามบาบาพัฒนาตัวเองบ้านถ้าอยากจะสร้างรางวันอยากจะเก่งไม่ต้องไม่ดีคอบแม้ดีกว่าพอตอนแพ้แล้วอาแต่อ้างนานาเตรียมฝึกฝีมือมาให้พร้อมก่อนทำศึกมึงต้องซ้อมก่อนจะลงประชันอยากที่จะคิดเอาแต่ดิสพรากูแรกนะ สู้ด้วยทุกอย่างที่กูมีทุกลิมิตเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ได้คงกับพันลุยจนมีพัฒนาการเอาชนะเหมือนลูกคาดพันล่าชาที่อยู่บนกระดาน yeah. ว่าโอเซอร์เปิดไป่นับว่าก่อนดูพวกกูไม่เชิงเย่ใช้ก,ก็วาดิ่นั่นสองลงทางแค่แต่เล่นตอนนั้นเพิ่งคาดแก่ปม่เชืซอโอเวอร์ไม่มากับก่อนดูพร้อมที่จะทำมันวงแกมันสะเทือนมันซิโฟนจะบูมให้ผลงานมันพูดอ่ะกูะไม่เกิดภาษาสื่อไม่ได้กูรักอยู่ที่คนดูเซอร์เวอร์ไม่พูดย่อยสัมมันมองดูเพิร์เจอร์ชื่อในสิ่งที่พวกกูทำมาใช้งนทบด และสุดท้ายมึงรลอดูมันเยอะเพิม่มผลงานมึงยังไม่มีก็อจดด่า,าให้มึงดูดีเนี่ยและคุณภาพที่นอกจะปากให้กูดูทีก็นสมิ่กูแพ้ทำพวะมึงแสบยิ่งกว่ายูวีแต่กปเป็นเก่งด้วยทุกสิ่ง พัฒนาตัวเองแฝงเกมนั่นแหละคือสิ่งที่พวกกระจอกกลัวเกรงฮิตและเป้าหมายก็ที่จะสายเพราะมึงมัวเลง่งจากกับพวกเลี่ยมกูส่งตัวให้ไปทัวเมนอยู่ในกอดเกมไม่ใช่เอาเกณฑ์เข้ามางกดม,มึงควรจะวัดที่ฝีมือขนาดที่เกมยังไม่จบใช้คุณภาพและกับเวลามาพิสูจน์มึงขึ้นอยู่กบบับแอต t ิจูดสปิริตอย่าจะเบล่นกันทั้งหมดเดือดกันในฟิลต์ตอนที่กิลวอร์ดิดเพราะมึงปลิวพวกกูชิวพอไม่ต้องแข่งบลิงหรือว่ากิลทองพวกกูของจริงมึงสติลบอมบอกว่ารันวงการแต่ยังใช้โปรกูเลยกดไลค์แต่ว่าใช้โทรรัน แต่เวลาที่พวกกูสู้มันยิ่งกว่าบารโฟพวกกูเหยียบมินมึงอย่ามาชิดเลนเพลิก็บพวกมึงหวังแต่ผลประโยชน์กันเลยต้องดิสเครดิตตอบกลับด้วยผลงานเป็นถนนและหนทางที่สู้ไม่ได้มึงกลับไปนิดหรือว่ามึงคลิกเกมผิดโทษที่ว่าเด็กน้อยกูดอนแคร์ห่าวใบจองไม่ได้มองว่าร้อนแรงพวกกูขับขึ้นด้วยกลไกที่พร้อมแจงเกมนี้มึงกลับไปซ้อมันที่จะดอกูชชอนแกงไอ้สัสเฮ้พี่แม่งโคตรดีใจเลยว่ะ เซิร์ฟอันดับหนึ่งของเรากลับมาเปิดแล้วพี่เดี๋ยวเด๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้บอกมึงเลยนะว่าเนี่ยคือที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยคือที่สุดกูจำเอาไว้คำเนี้ยกูพูดมาแล้วอ่ะ9ปี ว่าโอซาวเวอร์เปิดใบน,นาว่าก่อนดูพวกกูไม่เชืเย่ใช่ก,ก็บาดดิทันสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นฝึกขัดกันไป็นชุดฉันเพิม่มาเมากับก่อนดูวค,นดความที่จะทำให้วงแกนมันสะเทือนและสิโฟนจะบูมให้บนไงม,มันพูดอ๋อผมไม่มาสาสมมกันภาษาซีเมนต์เอาแต่เปิดสกุลละสองพันยี่สก่อนดูกล่าวประกาศได้เวลาติดปีกพร้อมเขย่าประสาทสัมผัสทั้งห้าที่แสงมันจ้าเพราะเวลาขับเคลื่อนมีแต่กล่าวต่อไปข้างหน้านำเอาปัญหามาวิเคราะห์แยกแยะขอบคุณทุกคำถามทุกข้อความที่แน่และก็ความที่ แ่ที่มาแทงกับกันมันคือแรงบักดันให้เราแสงกับลำไม่มีคำว่าเราทำไม่ได้ก่อนดูกลับมาที่เรายัไงไม่ง่ายศัทาบอพันธสัญญาเจนตนารที่ตั้งไว้เรามั่นใจและในปีนี้พวกเราพรันใครก้าวปีคือสิ่งที่พิสูจน์ทำด้วยหัวใจไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือลักนานล็อกแบบที่เราลังส่นใครจะแงะจะกรอบแค่บอกว่าช่างมัน แลกกูลับมาในแบบเอพิสดไฟให้พวกกูคนจะตาอย่าหาว่ากูโหดร้นยเก็บความคิดมึงที่มันสกปรกไว้ถ้าวันไหนกูเอาคืนทุกอย่างมึงต้องชดใช้เปลี่ยนตัวเองใหม่ให้คนได้เชิดชูกลับมายิ่งใหญ่ให้คนได้มองดูสิ่งที่ผ่านมาในอดีตลืมมันซะริม่มก็ใหม่กับเซเวอร์ชิปก,ก,ก่อนดูโคเปิดเปิดไม่นะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชยใช่ก็บ yeah. าร์ที่นั้นสองลงทางให้แต่ละตัวน,นั้นเพิ่งขาดกันไปชิ่งเบิ่มใหม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแคมป์มันจะมให้บนียมันดและซ สสยนย <พอ S 1> ุงก,กที่อบด้วยยาพิษเข้าใจว่าเดินอาจจะหลงทางทิศไม่ได้เก่งกาจแค่อยากให้ลองฟังนิดมุมแหลมยังอับเลี่ยมแค่ปรับเปลี่ยนความคิดทศนคติบ้างไม่ใช่พอแพ้งอแงไปสิบชาติต่อให้เก่งกาจกา็ล้วนใครผิดพลาดไม่ได้ผิดคาดหลอกแต่ถ้าอยากชนะต้องมีฝีมือไม่ใช่จะเก่งแต่ภาพและติดอ้างไม่ต้องยืนตัวเก่งแค่เอาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเองเข้าใจแล้วว่าเก่งที่ได้ชอบ a c คทำเสียงแต่พอไม่ได้ดันงใจก็หาว่าเขาลำเอียรและไอ้พวกคนอื่นที่ชอบมา d i s เครดิต เก่งไม่ใช่แง่สมองมึงคิดเองเด็ก <c oughs> ไม่ใช่ดีแต่น้ำลายที่เอามาพ่นถมทางมึงอยากจะก่อสงครามแต่เลโทก็ตั้งใจและตอบกลับได้ผมง่าแ <c oughs> ค่ไปดิสใครก่อนมึงเก่งด่าแต่ความคิดแค่บรลลิษใจไฟให้พอสนิชไปกอดกันจะสปิดไล่ใบมึงป่อยมาแต่ความสามสำหกับนิยามใจถอ <c oughs> ยมาให้มางเจียมวาจาเก่งวันที่ฝีมือไม่ใช่มาพามบาบาพัฒนาตัวเองบ้างถ้าอยากจะสร้างรางวัลอยากจะเก่งไม่ต้องไม่บีคบแม้ดีกว่าพอตอนแพ้แล้วเอาแต่อ้างนานต้องไปเตรียมฝึกฝีมือมาให้พร้อมก่อนทำศึกมึงต้องซ้อมก่อนจะลงประชันอยากที่จะคิดเอาแต่ สู้ด้วยทุกอย่างที่กูมีทุกลิมิตเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ได้คงกับพันรุยจนมีพัฒนาการเอาชนะเหมือนลูกคาดพันลาชาที่อยู่บนกระดานใช่โอเวอร์เบิร์ดไม่นับว่าก่อนดูพวกกูไม่เชยใช่ก็บาดนันสองลงทางเห็นแต่เลเท่นั้นเพอคาดแค่ไปซิร์ดไม่มากรับก่อนดูพร้อมที่จะทำให้วงการมันสะเทือมันสโฟจะบูมให้บงเงีมันพูดอ่ไม่เาไม่มาก็รัอยู่ที่ตอดูเซอร์เไม่พูดย่ยสัมมันมองดูเพิเจอเ่อในสิ่ เขามาเกดมันควรจะวัดที่ฝีมือขนาดที่เกมยังไม่จบใช้คุณภาพและกับเวลามาพิสูจน์มัน้นอยู่กับแบติจูดสปิริตย่าจะแบมกันทั้งหมดเดือดกันในฟิลต้อนที่กิวว่าดิดเพราะมังปลิวพวกกูชิวพอไม่ต้องแข็ม เลยว่เซิร์ฟอันดับหนึ่งของเรากลับมาเปิดแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้บอกมึงเลยนะว่าเนี่ยคือที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยคือที่สุด จำเอาไว้คำเนี้ยกูพูดมาแล้วอ่ะ9ปีสันว,ว่า observer เ,เปิดไมนานว่าก่อนดูพวกกูไม่เชเกยใช่ก็บาดิดินน้ำสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นเพิ่งคาดกันณ์นเป็นสือ่อ o b s e r v e ไม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแกนมันสะเทือนมันสิโฟตอนจะบูมให้บนแหม,มันพุ่งอ้มมาแม้กันาา่าซาทีไม่ไม่ยออก,กัน <ไป S 2> กก้นเปิดสเกลาร์สองนยี่สิบก่อนดูกล่าวประก,กาศได้เวลาติดปีกพร้อมเขย่าประสาทสัมผัสทั้งห้าที่แสงมันจ้าพอเวลาขับเคลื่อนมีแต่ก้าวต่อไปข้างหน้านำเอาปัญหามาวิเคราะห พอแยกแยกะขอบคุณทุกคำถามทุก,กความชี้แนะละก็ความที่แท้ที่มาแทงกับกันมันคือแรงบักดันให้เราแซงกับลำไม่มีคำว่าเราทําไม่ได้ก่อนดูกลับมาที่เราจำไม่ไง่ายศรัทธา่อพันธสัญญาเจนตนาที่ตั้งไว้ระวันใจและในปีนี้พวกเราพร้นมลัเกไถ9ปีคือสิ่งที่พิสูจน์ทำด้วยหัวใจไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือลักนานล็อกแบบที่เราลังสันใครจะแงะจะกอบแค่บอกว่าช่างมัน และกูกลับมาในแบบเอปิสซดไฟให้พวกผู้คนจับตาอย่าหาว่ากูโหดลายเก็บความคิดมึงที่มันสกกระปกไว้ถ้าวันไหนกูเอาคืนทุกอย่างมึงต้องชดใช้ เปลี่ยนตัวเองใหม่ให้คนได้เชิดชูกลับมายิ่งใหญ่ให้คนได้มองดูสิ่งที่ผ่านมาในอดีตลืมมันซะแล้วก็ใหม่กับเซเวอร์ชิปนนะก่อนดูว่าเซเวอเปิดใหม่นะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชค่อใใช่ก็ว่าทิศนั้นสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นเพิ่งขาดกันไป็นิงแตเบอร์ใหม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแกนมันเสถียรมันสิโฟมพลุ่บูมให้บนไงมันพูดอ้อกลมากันมาซาซิเมะมาอยู่ในพจนกับก่อนดูที่อาบด้วยยาพิษเข้าใจว่าเดินอาจจะหลงทางทิศไม่ได้้เเกก่่่งงงงลลลาออยยยใหหหฟััััมมมมุปีบ เปลี่ยนความคิดทศนคติบ้างไม่ใช่พอแพง้องอแงไป10ชาติต่อให้เก่งกาจก็ล้วนใครผิดพลาดไม่ได้ผิดคาดหรอกแต่ถ้าอยากชนะต้องมีฝีมือไม่ใช่จะเก่งแต่ภาพและติดอ้างไม่ต้องยืนตัวเก่งแค่เอาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเองเข้าใจเลยว่าเก่งที่ได้ชอบแอคทำเสียนแต่พอไม่ได้ดั่งใจก็หาว่าเขาลำเอรและไอพวกคนอื่นที่ชอบมาดิสเครดิต อ่งไม่ใช่แง่สมองมึงคิดเองดิไม่ใช่ดีแต่น้ำลายที่เอามาพ่นถมทำมึงอยากจะก่อสองครามแต่เลโทกูตั้งใจและตอบกลับได้ผลงานแค่ไปดิสใครก่อนมึงเก่งด่าแต่ความคิดแค่บรลลิษใจฝ่ายให้พอสนิชไปก่อกันจะสปิดไลใบมึงปล่อยมาแต่วความซ้ำสกับนิยามใจถอยให้มึงเยเมวาจา,กเ,าเกมวาที่ฝีมือไม่ใช่มาข้ามบาบาพัฒนาตัวเองบ้างถ้าอยากจะสร้งางรางวัลอยากจะเก่งไม่ต้องไม่ดีข้อแม้ดีกว่าพอตอนแพ้แล้วเอาแต่อ้างนานากไ,ไปเตรียมฝีมือมาให้พร้อมก่อนทำศึกมึงต้องซ้อมก่อนจะลงประชันอยากที่จะคิดเอาแต่ สู้ด้วยทุกอย่างที่กูมีทุกลิมิตเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ได้คงกับพันลุยจนมีพัฒนาการเอาชนะเหมือนลูกคาดพันล่าชาที่อยู่บนกระดานใช่โอเซอร์เบิร์ดไม่นับว่าก่อนดูพวกกูไม่เชยใช่ก็บาร์ดิตันสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นเพิ่ขาดแค่ไป็นสิ่งที่เบิร์ดไม่มากราบก่อนดูพร้อมที่จะทำให้วงกกรบมันสะเทือนมันสิโฟมจะบูมให้บวงไงมันพูดอ่ะไม่เคยภาษาสิไม่ไม่เขาก็รักอยู่ที่ตอนดูซับ ไม่พูดยอ่อยสั่งมันมองดูเพื่อเจอเช่นในสิ่งที่พวกกูทำมาใช้ผลงานทานวาจาแล้วสุดท้ายมึงรอดูมันเยอะเ uh huh. พิ่มผลงานมึงยังไม่มีก็อาแต่ด่าให้มึงดูดีเหนี่ยไรคุณภาพที่นอาจะปากให้กูดูทีก็สมิส่งกูแพ้ทำพวกมึงแสบยิ่งกว่ายูวีแตกไปเป็นกิ่งด้วยทุกสิ่ง <Yeah. S 1> และพัฒนาตัวเองแฟร์กเกมนั่นแหละคือสิ่งที่พวกกระจอกกลัวเกรงฮิตและเป้าหมายก็ที่จะสายเพราะมึงมัวเล่งจากกับพวกเลี่ยมกูส่งตัวให้ปเป็นทัวร์แมนอยู่ในกฎเกมไม่ใช่เอาเกมเข้ามางกดมึงควรจะวัดที่ฝีมือขนาดที่เกมยังไม่จบใช้คุณภาพและคำเวลาม,พมาพิสูจน์มันขึ้นอยู่กับแอตติจูดสปิริตอย่าจ <Yeah. S 1> ะเบลมกันทั้งหมดเดือดกันในฟิวตอนที่กิลวอร์ดิดเพราะมึงปลิวพวกกูชิลพอไม่ต้องแข็งบลิงหรือพวกกิลทองพวกกูของจริงมึง หวังเด้ผมไปยอล